ขวามีครับสารัตขึ้นซ้ายมาดีโอโก้หลุดเดียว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 แล้วยิงด้วยขวาเลียดเลียดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยหลุดเป็นทุ่งหลุดเป็นทุ่งแล้วนี่ไงล่ะ
ขึ้นมาจากการโต้กลับเร็วครับของ บีจี ปทุมฮะ
เราดิโอโก้จัดให้ 1-0 ของ BG ปทุมครับแล้วก็ดูครับ เด็ดขาดความคมจ่ายทะลุช่องมาดิโอโก้เลือกแล้วเอาเสาแรกมุมแคบๆแบบนี้เลยครับ แต่ว่าข้างบนมีเอาแบบนี้ลุ้นเดียวลีซอต้องได้แล้วนะเว้ยลีซอลีซอ
จะดีขึ้นมา ขวา ลีโซแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห1-1ครับก่อนหมดครึ่งแรกฮะ
มาแล้วครับจากธีรเทพวิโนไทยแล้วยิงทีมเก่าด้วยครับลีซอครับ
โอ้โห
โอ้ยิงส่วนตัวชัดชัยเข้าไปครับเอาแล้วครับตีเสมอ 1-1 ครับ แล้วมาทางขวาเหมือนเดิมครับเลนนี่จ่ายมาดูครับลีซอจับหนึ่งทีแล้วทางเลือกเพียบเลือกยัดเสาสองเข้าไปเลยครับ สินขวาสุดมีแล้วจ่ายเดี่ยวๆแบบนี้สาลัดเรียบร้อยเลย
อยู่เย็น 2-1 ครับ อาถรรพ์มันยังคงต่อเนื่องอยู่ฮะ
สุดยอดเลยครับ
ครึ่งแรกเป็นคนจ่ายครับครึ่งหลังเป็นคนยิงครับสารัตอยู่เย็น
โอ้โหโอ้สารัตครับจังหวะหลุดมาแล้วก็เดี่ยวๆเลยครับดูอีกทีครับ
เนี่ยครับ
ธีรศิลป์พลิกได้แล้วแทงมาสารัตหลุดเดี่ยวแล้วก็เลือกง่ายๆเลือกยิงยัดเสาสองเข้าไปครับนี่เอวันโดคนเดียวเอวันโดล็อกแล้วปาดกลับมาจ่อมาแล้วครับ
โอ้ โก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 
โก
ธีรเทพเจ้าเก่าครับ
มาแล้วธีรเทพวิโนไทยยิงคนละ2ประตูครับโอ้โหตีเสมอ 2-2 เป็นยังไงเป็นยังไง ได้แล้วพลิกขาดเลยครับก่อนจะปาดมาแบบนี้ลูกนี้แบตเตอรี่ไม่หมดเพราะชาร์จเข้าไปแล้วครับ